Or text British Transport Police on 61016. We'll sort it. See it, say it, sort it.
นี่ค่ะคิว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเดินไปช็อปกันที่ร้านขายเสื้อผ้า ราคาตลาดตลาดนะคะ กับแบรนด์ตลาดตลาดนั่นก็คือ Primark ค่ะ สำหรับแบรนด์นี้นะคะเขาเปิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช 1969 ที่เมืองดับลินของประเทศไอร์แลนด์นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ขยายสาขามากมายเลยค่ะ จนปัจจุบันนะมีมากมายหลากหลายสาขาทั่วสหราชอาณาจักร แล้วก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นทั้งหญิงทั้งชายของตกแต่งบ้านกระจุกกระจิก ราคาถูกนะคะ เป็นแนว fast fashion ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อมานะคะ เราใส่แล้วก็ทิ้งหรือว่าเอาบริจาคก็ได้นะคะ เป็นของแบบว่าแนวโทนแพลตินัมประตูน้ำบ้านเราอะนะคะ หรือว่าเสื้อผ้า ตาม ทั่วไปอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเทียบแล้วก็แนวแนวประตูน้ำเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพา FC ได้มา เดินดูมาเที่ยวกันนะคะที่สาขา Primark Oxford Street นะคะ ที่ Oxford Street เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกเนี่ยจะอยู่ที่ต้น Oxford Street นะคะ แนวต้นๆก็คืออยู่ที่หมายเลข 14 ถึง 28 ถนน Oxford Street แหละแต่สาขาที่ชัมพาทุกท่านมาในวันนี้เราอยู่กันตรงย่าน Marble Arch ค่ะ ก็ยังอยู่ถนน Oxford Street อยู่แต่อยู่ที่หมายเลข 499 นะคะ ถึง 517 ค่ะ เพราะว่ามันเป็นร้านที่มีขนาดใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่ถ้าจะใครที่จะไปสาขาใหญ่เลย คุณจะต้องไปที่ ตรง หัวของ Oxford Street นะคะ นั่นก็คือหมายเลข 14 ค่ะ คือสามารถเดินตรงได้เลยนะคะ เดินยิงตรงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอเสริมนิดนึงนะคะท่านผู้ชมสำหรับคำว่า fast fashion นะคะ fast fashion เนี่ยนะหมายถึงเสื้อผ้าที่ผลิตออกมาตามกระแสนะคะ คุณภาพต่ำทำออกมาเยอะๆ ราคาถูกต้นทุนถูกนะคะ เน้นใส่แค่เพียงไม่กี่ครั้งใส่เสร็จแล้วก็ทิ้ง สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นขยะนะคะทำลายโลกใบนี้นะคะ ด้วยการผลิต fast fashion ที่ออกมาบ่อยๆ เกินความจำเป็นของมนุษย์เกินกว่าสิ่งต้องการ
มีแต่กางเกง วอร์มช่วงนี้ขายเต็มไปหมดเลย
นะคะ เป็นอะไรที่ฉาบฉวยค่ะ แต่คนเราอะเนาะก็ชอบอะไรใหม่ๆ ชอบอะไรที่มันตามเทรนด์ตามกระแสนะคะ อันนี้ก็ว่ากันแต่บอกไว้ก่อนว่าธุรกิจ fast fashion ของ Primark เนี่ยสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ มากกว่าแบรนด์ หลายๆ แบรนด์นะคะ ที่ขายราคาแพง ในอังกฤษนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใบนี้น่ารักมาก ตกอยู่ที่ ประมาณ160 บาท
ได้มาแล้วค่ะเลกกิ้งเพื่อนๆ มาเร็วมากนี่ Missguided นะคะแบรนด์นี้ ดีหรือเปล่าคุณภาพเป็นยังไงนะคะ วันนี้อากาศดีมาก
ใหญ่กว่าตัวเราอะ Look bigger than me.
Loose fit.
ตอนแรกสั่งเผื่อไว้เพื่อนๆน่าจะใส่ไซส์ เออ ดูแล้วแบบว่าโคตรใหญ่เลย Nice legging or not?
Nice. You got. Let me see your front. Camera side.
โอ้ นี่ค่ะทำกับข้าวรอเมีย อันนี้เป็นเนื้อแกะบด <laughs> วันนี้สามีทำกับข้าวนะคะ อาหารค่ำมีเกกรีกโยเกิร์ตด้วย ที่เราช็อปกันนะ เชฟทอมทำอาหาร โอเคเพื่อนๆจ๋าน่ากินนะ What do you call this menu recipe again, baby?
Is a minted lamb koftas.
Mediterranean เหรอ
Minted lamb
Minted lamb
kofta.
Kofta อันนี้ใช้เป็น potato นะคะ มันฝรั่งตัวนั้น
Sauteed potatoes and bacon.
น่ากินมากอ่ะ อือฮึ <laughs>